ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อยู่ใกล้ๆโรบินสันนะครับ แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับ หาง่ายแน่นอน ถนนจะเป็นเส้นบุรีรัมย์นางรอง แล้วก็วันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม พศ 2566 นั่นเอง ซึ่งทางทีมงานก็จะมีปล่อย 2 คัน พี่ต่าย 1 คันนะครับ ก็จะเป็น FC จากเกาหลี เป็นลูกค้าจากเกาหลีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นของคุณพี่เบญจวรรณแต่ว่าลูกค้าให้เอาไปส่งที่อำเภอพุทไธสงเดี๋ยวก็จะให้พี่ไก่ไปรับ แต่เมื่อวานไปส่งรถที่บ้านกรวดมันมาก <laughs> สนุกสนานเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ ก็ มีนัดจ่ายเงินของลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นอาจารย์สอนอยู่เทคนิคบุรีรัมย์นี่แหละนะครับ ก็มาจ่ายเงินแล้วก็จะรับวันที่ 22 ประมาณสักบ่าย 3 โมงครึ่งแต่วันนี้ขอมาจ่ายเงินก่อนจะได้เรียบร้อย วันมารับรถจะได้ไม่ต้องรอ เอ้าเดี๋ยวเราไปดูวันนี้ก่อนดีกว่าว่า 2 คันที่ปล่อยเนี่ยมีรุ่นไหนกันบ้าง นี่นะครับ ก็ 2 คันที่ปล่อยนะครับ คันแรกเนี่ยก็จะเป็นของพี่เน็กนี่เองแน่นอนแหละ เป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับในมาบรรดารถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มันเป็นเจ้าตัว V-Cross 3.0 เกรด M สีเทาแรมโบ ราคา ค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,217,000 บาท คือคุณได้ชุดแต่งไปแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อกระจังหน้าเท่ๆนะครับ แล้วก็สีเทาแรมโบ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยได้ไปเลยนะ แล้ว รถรุ่นนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีที่แล้วนะครับ พี่ต่ายก็กวาดยอดขายอันดับหนึ่งของภาคอีสานใช่ไหมก็เดี๋ยวจะพาไปดู V-Cross ที่อื่นกันบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะว่าเขาใช้กันเหมือนเราไหมถ้าเป็น D-Max อ่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ รุ่นนี้เนี่ยคิ้วล้อเนี่ยได้มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็การ์ดกันชนด้านหน้าเขาก็มีมาให้นะครับ ตรงนี้เฉพาะตัว 4x4 นะตั้งแต่เกรด ZP ขึ้นไปนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับที่สายตานะครับ ก็มีมาให้ล้อ Max นะครับ ตัวนี้หลาย ๆ ท่านบอกว่า โอ้ นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่า Max มันเป็น Max 18 อยู่แล้วนะครับ อย่างดีก็ถ้าใครสายลุยสายออฟโรดเนี่ย ก็เอาไปเปลี่ยนยางที่มันเป็นเจ้าตัวยาง AT นะครับบั้งมันใหญ่ขึ้นมันก็จะทำให้ลุยดีขึ้นนั่นเอง สัญลักษณ์ของการขับเคลื่อน4ล้อของเขาก็คือเจ้าตัวหนังสือ V-Cross ที่อยู่ด้านข้างนั่นเอง รุ่นนี้เขามีกระจกบังลมข้างบังลมหน้าแบบ IR cut นะ คือเขากรองพวกรังสี UVA UVB มันช่วยให้ผิวดำๆของไม่ตายเนี่ยลดการเป็นมะเร็งนั่นเองราวแหลกนะครับ มีมาให้จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ มีระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วย 1,217,000 บาท เบาะปรับไฟฟ้านะครับ Cruise Control แบบแปรผันก็มีมาให้ ตัวนี้นะครับช่วงล่างของเขาด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว อิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงแล้วก็มีโช้คอัพแก๊สให้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นด้านหลังนะครับเนี่ยเขาจะมีการวางตำแหน่งของแหนบเนี่ยไว้ใต้ไว้บนเพลานั่นเองขอโทษทีนะครับ แล้วก็เขาเป็นตัวยกสูงใช้แหนบเพียงแค่ 3 แผ่นเท่านั้น เราสังเกตดูนะครับ4ประตูของอีซูเนี่ยจะใช้แหนบเพียงแค่ 3 แผ่น แต่ว่าตำแหน่งการวางเนี่ยก็จะแตกต่างกันว่า เป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงก็วางไว้ใต้เพลากับบนเพลาก็มีอยู่แค่นี้เนาะยางอะไหล่ก็จะเป็นตัว 18 นิ้วนะครับยางอะไหล่ตัวนี้ เป็นล้อกระทะนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าคันนี้เขาจะมี diff lock ไฟฟ้าเป็นอาวุธเทพของบรรดารถขับเคลื่อน4ล้อแหละ เพราะว่าเวลาที่เราไปทางที่มันมีการต่างระดับนะครับ อย่างเช่นล้อที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยมันยกสูงจากท้องถนนถูกไหมก็คือพูดง่ายๆล้อมันลอย แต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันยังยันพื้นได้อยู่นะครับ เมื่อใช้ diff lock มันจะล็อกเป็นชุดเดียวกัน ต่อให้ฝั่งนี้ลอยนะครับ ฝั่งนู้นยันพื้นได้มันก็จะหมุนไปพร้อมๆกันนั่นเอง ตัวขอบกระบะนะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้จากโรงงาน กระบะ liner รุ่นนี้เป็นของ D-Max นะครับ เพราะว่าก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน เวลาที่เราจะ ยึดนะครับเนี่ยเขาจะมีรูตรงนี้เราสามารถสอดเชือกเข้าไปได้ เวลาที่เราจะยึดจะร้อยสิ่งของนะ สามารถติดตัว ปิดกระบะได้นะครับมันเรียกอะไรสักอย่างที่พี่ต่ายลืมเคยติดให้ลูกค้าไปละเป็นของแคลิบอยนี่แหละก็สามารถติดได้นะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าที่น่ารักจากเกาหลีของเรานั่นเองเป็นของคุณพี่เบญจวรรณนะนี่เดี๋ยวจะไปส่งที่พุทธไธสงนะครับ ก็คันนี้แน่นอนแหละ แล้วก็สเต็ปนี้แน่นอนแหละขายดีแล้วก็ถูกสั่งแต่งเข้ามาเยอะมากๆ มันก็คือเจ้าตัว X Series Speed ตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ สีที่เราเห็นจะเป็นสีเทาแรมโบรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟท้ายรมดำนะครับ แล้วก็มี LED ให้ด้านหลังของเจ้าตัว X Series นะครับของมันเนี่ย ไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ ถึงเกรดของมันจะชนกับ LDA ก็เถอะถูกตัดกันชนท้ายออกไป แต่ว่าเพิ่มเจ้าตัวชุดสเกิร์ตมานั่นเอง มีการเคลือบเคฟล่ามาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีการเดินด้วยลิ้นสีแดงนะ ตัวสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ตรงมือเปิดท้ายก็มีมาให้ โดยปกติมือเปิดท้ายของเขาจะเป็นสีเทาดำตามตัวรถ แต่ว่าพี่ต่ายติดโครเมียมเข้าไปให้ มันจึงทำให้เจ้าตัว X Series คันนี้ดูสวยแล้วก็น่าใช้มากๆเลย สเต็ปการแต่งมีอะไรนะครับ ไหนๆเราก็ถ่ายมาจากด้านหลัง แล้วก็ไล่จากหลังไปหน้าดีกว่านะครับ คันนี้นะครับที่เราเห็นตัวล้อ Max เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Max N5 นะบอกเลยว่าตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ หน้ากว้างของ Max เนี่ยจะอยู่แค่ 8.5 นิ้วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่อยากได้ล้นนะ ตัวนี้ก็ตรงคอนเซปต์เลยแหละ ยางนะครับแน่นอนแหละมาพร้อมกับเจ้ายางเวนอมนะครับ เบอร์ยาง ที่ใช้เนี่ยตัวหน้ายางนะครับ จะเป็น 2 4 5 4 5 18 และจะใช้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่อยากได้ล้น การใช้ยางแบบนี้ข้อดีก็คือลูกค้าสามารถสลับยางกันใช้ได้ทั้ง 4 เส้นนั่นเอง X Series เขามีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ V-Cross เมื่อกี้ก็มีนะ ไล่ฝ้ากระจกด้านข้างก็กระจกด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันกันศาสตร์นะครับ ตัวนี้ถูกติดตั้งแบบเข้าชุดมากๆเลย มีโลโก้ของ D-Max ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นสีดำเข้ากับฟิล์มสีดำนะครับ มือจับปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าพี่ต่ายก็ติดตั้งตัวโครเมียมเข้าไปเปิดเข้ามาดูนิดนึงแล้วกันไหนๆก็เห็นภายในของเขาแล้วเนาะ เนี่ยไหนๆก็ถ่ายมือจับประตูก็เปิดให้ดูเลยแล้วกัน ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เจ้าตัว X Series เนี่ย เขาจะสามารถเปิดตัวประตูแคปฝั่งนี้นะครับได้มากถึง 90 องศาประกอบกับนะครับตัวบริเวณช่องแคปของเขาอย่าใช้ช่องแคปใช้คำว่า Super Space Cab จะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่ามันมีมิติที่ใหญ่นะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะนั่นเอง เบาะแคปมีมาให้ยางปูพื้นเราก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเน้นโทนสีดำสีแดงตัดกันพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ปรับได้มากถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียว เบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับ <laughs> ทรงสปอร์ตนะครับ มันก็เข้ากับเจ้าตัว X Series คันนี้เป็นอย่างดีเลยนี่ ผ้านะครับที่เขาใช้ทำเนี่ยวัสดุจะเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับ ตรงนี้ด้วย สีดำสีแดงให้อารมณ์ที่สปอร์ตจริง ๆ เลย แล้วก็ระบบความบันเทิงรุ่นนี้นะครับเขาจะ ให้ตัว หน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าจอ 7 นิ้วนั่นเอง เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอ 7 นิ้วมีกล้องมองหลัง ตัวเกียร์รุ่นนี้ยังไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้นะครับ ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ นี่ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว X Series อ่ะตอนนี้นะครับก็ เวลาประมาณสัก เกือบจะ7โมงแล้วนะครับ6โมง40 อากาศก็ร้อนอีกแล้วนะพรุ่งนี้เดี๋ยวมีการหว่านข้าว <laughs> จะได้หว่านเลย <laughs> ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านด้วยเช่นกันนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยเด้อ